สวัสดีครับจิ๊บมีสุขครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนพัฒนาการนะเพื่อนๆ พัฒนาการที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมดูก่อน นี่ พัฒนาการที่ หกสิบสามนะเพื่อนๆนี่ ผมจะบอกว่าวันนี้นะ ผมขับผ่านร้านนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าร้านเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามันชื่อร้านอะไรนะฮะ ก็นี่ก็เลยมาจอดรถนี่นะฮะ อยู่เนี่ย ตรงพัฒนาการหกสิบสามก็จอดด้านข้างอ่ะเพื่อนๆ แล้วก็ร้านเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ไง นี่เป็นร้านข้าวหน้าเนื้อเพื่อนๆ ชื่ออะไรไม่รู้ แต่เราจะไปลองกินกันนะ พี่บอก ดูดิ โคตรน่าอร่อยเลยเพื่อนๆ นี่ แล้วอาหารมันเป็นเซตเลยนะเพื่อนๆ เนี่ย คินนิคุ เออ คินนิคุ คินนิคุ เนี่ยร้านคินนิคุเนี่ยเพื่อนๆ นี่มันมีอะไรกินเยอะจังเลยวะ เฮ้เดี๋ยวเข้าไปนั่งกินด้วยกันปะ ข้าวหน้าเนื้อดูดิ นี่ ข้าวหน้าเนื้อคินนิคุ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเพื่อนๆ นี่มันมีเนื้อหลายอย่างเลยเพื่อน ผมก็ไม่เคยกินนะ แต่ว่ามีทางด้านของโซบะเย็นด้วยเพื่อนๆไป ร้านเขาเปิด เดี๋ยวเข้าไปดิ ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปเดี๋ยวเราก็ไม่
ไม่
ไปเดี๋ยวเรา
มันเป็นสามคำเดียวเลย
มาสั่งเมนูกันนะ
เออนั่นแหละ
โทษนะครับ จะขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ
เฟิร์น
มีเมนูอะไรแนะนำบ้างเนาะ
ยอดเก้าเก้าสิบบาท
ข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าหมูนะคะลูกค้า
เหรอฮะ
เป็นไอ
ข้าวหน้าเนื้อใช่ไหม
เออเป็นทีที
ค่ะ
เอาแบบว่าเป็น signature ให้พี่ดีกว่า
อะไรเนี่ยทีเจ
นะฮะ
ข้าวหน้าเนื้อนะคะลูก
ทีเจคอสตุ้มซอสอ่ะ
ข้าวหน้าเนื้อ
ค่ะ
ร้อยเก้าสิบบาทใช่ปะ
ค่ะ
มันมีเป็นเซตปะเห็นบอกมันมี
เออรายการเดียว
เป็นเซตไม่มีเนื้อค่ะลูกค้า
เป็นเซต อ๋อ เป็นเซตไม่มีเนื้อเพื่อนๆผมว่า
ถ้าเซตก็จะบวกเพิ่มห้าสิบบาทได้นะคะ
อืม เอานี่ดีกว่า เอาของร้านนี้ชื่ออะไรร้านไอ้คินิคุนะ เอานี่ดีกว่าเพื่อนๆเนี่ย
ข้าวหน้าเนื้อนะคะลูกค้า
ข้าวหน้าเนื้อเนาะ แล้วก็
ไม่ใช่เฟิร์นยอดยอดที่มันคิดมามัน
เกี๊ยวซ่าก็มีนี่
เกี๊ยวซ่านะคะ
มันมันน้องมันงงคือว่ามันมัน
เกี๊ยวซ่านี่เป็นเป็นทอดหรือไงน้อง
ไอ้บินเนี่ยคือ
อ๋อเป็นฉาบปะทอดด้วยน้ำปะหรือธรรมดา
เออมันต้องหลักหมื่นขึ้นหมื่นกว่าบาท
อืมหมื่นหก
เป็นทอดน้ำไหมหรือหรือเป็นทอดธรรมดา
แต่ประมาณหมื่นแปด
ทอดธรรมดาทอดกับน้ำมันนะคะ
อ๋อ
อืม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาข้าวหน้าเนื้อมาทานก่อนดีกว่า
ค่ะ
เพื่อนๆเนี่ยมีเมนูเยอะมากเลยข้าวแกงกะหรี่
คือบินเนี้ยบวกไปเลย
โอเคเดี๋ยวน้ำ
อ่า เอาโอเคแล้ว
น้ำ
เปล่าชาเขียวร้อนชาเขียวเย็นค่ะ
แล้วแล้วไอ้ตัวร้อยเก้าสิบอ่ะ
เอาน้ำ
มันหารมันลบอะไร
เอาน้ำชาดีกว่าครับ
ชาเขียวเย็นนะคะ
ลบ
ชาเขียวเย็นเพื่อนๆ
ลูกค้า
ไป เดี๋ยวเราไปรอกันที่โต๊ะดีกว่า เนาะ ร้านนี้ผมผ่านหลายรอบแล้วแต่ผมก็ไม่เคย
คือ คือน้องเขาแจ้งไปแล้วแล้วขนส่งที่มาส่งของ
เคยมากินสักทีนะฮะ ก็เลยแบบว่า ก็
คือแบบไม่ไม่ไม่มาแจ้งทางเรา
อยากมาถ่ายให้เพื่อนๆเห็นแล้วล่ะว่าเฮ้ย ว่าร้าน เขาขายอะไรบ้างนะ
เออเอา
ข้าวก็เลยว่าต้องนี้เลย
เอางี้คือให้
สั่งข้าวหน้าเนื้อไปเลยดีกว่าเนาะเป็นเขาเรียกอะไรเป็น
ให้ น้องบวก คือยอดยอดแรกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่น้องบวกบวกสี่
เป็นเป็น signature ของร้านนะเพื่อนๆร้านเขาก็กว้างนะดูดิ
ตั้งแต่ยอดที่สองถึงห้า
แต่ว่ามันก็มีไม่กี่ที่นั่งหรอกเพื่อนๆ
บวกบวกแล้วก็ส่งที่ก่อน เออ
นี่เออ
เออ
เมนูก็มีหลากหลายอะนะแต่ว่าผมก็สั่ง ข้าวหน้าเนื้อของทางร้านที่เขาเป็น
เพราะมันต้องทำยอดส่ง
signature ก่อนดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยว
อ่าเจ้าของร้านเขาไง
เมนูต่อไปเดี๋ยวเราก็มารอกันดู
น้องก็เลยเออก็เลยงงว่าทำไม
ขอผม ขอผมกินเมนูนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเมนูต่อไปเดี๋ยวมาสั่งกันว่าเราจะกินอะไรนะครับ
คือว่าทุกรายการอะได้รับหมด ตามตามยอด
เพื่อนๆเดี๋ยวมันต้องชำระตังค์เลยนะครับ
สามสามคนเนี้ยที่ที่บวกไอ้สี่ตัวที่บวกกันอะเออ
เนาะ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับน้อง
ที่เขาต้องที่เขาต้องจ่ายเราใช่ไหม
สองร้อยสามสิบห้าค่ะ
ทั้งหมดสองร้อยสามสิบห้าบาทเนาะ
อ่าโอเคแต่เดือนนี้จ่ายยอดนี้มาก่อนแล้ว
นะครับ
ค่ะ
ก็
แล้ว
สามารถ
เดี๋ยว
เราก็
สแกนคิว
เดือนหน้า
อาร์โค้ดบนรูปบาร์ได้นะคะ
นะบัญชีเขา
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่จ่ายสะดวก
เขาจะตัดให้
อ๋อขอโทษนะคะ
จ่ายเป็น
ของตัวเนี้ย
ลูกค้าไม่รับเงินสดนะคะ
อ๋อเพื่อนๆเขาไม่รับเงินสดเพื่อนๆไม่เป็นไร
โอเค
ขอโทษค่ะ
เหรอ
<laughs> ส
เฮ้ยมันมีเป็นใบลดหนี้ด้วยนะ
สแกนจ่าย นะครับ
ไอ้ตัวคืนอ่ะ
สแกนนะคะ
โอเค สแกนจ่ายครับโทษที
เออเหมือนออกใบลดหนี้มาแล้วเออ เขาได้ใบฟ้ามาครึ่งหนึ่งอ่ะ
เราก็ สแกนจ่ายไป
ขอบคุณมาก
เดือนสิบเอ็ดอ่ะที่ออกมาใบลดหนี้อ่ะ
โอเค นี่ ทั้งหมด สองร้อย
เออแล้วเลขมันดูไหนอ่ะ
สามสิบห้าบาทเพื่อน
มันไม่มียอดอ่ะ
นี่ ชาเขียวมาแล้ว ก็จะเป็นข้าวหน้าเนื้อเนาะ ข้าวหน้าเนื้อหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็ ทางด้านของน้ำชาสี่สิบห้าบาทเพื่อนๆ ทั้งหมดสองร้อยสามสิบห้าบาทนะเพื่อนๆนะฮะ ก็อย่าลืมนะเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าร้านนี้เขาไม่รับเงินสดนะเขาชำระเป็นทางด้านของ สแกน คิว อาร์ Code จ่ายนะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอข้าวมาเดี๋ยวมานั่งกินกันโอเคเนาะ เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะในร้าน เขาก็แต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะเพื่อนๆนี่ น่านั่งไหม มีมีการ์ตูน ผมจำไม่รู้เพื่อนๆการ์ตูนเขาเรียกการ์ตูนอะไรเพื่อนๆบอกหน่อย <laughs> เรียกไม่ถูกร้านน่านั่งมากเลยเพื่อนๆอะไรบ้างเพื่อน อ๋อนี่ น่าจะเป็นขิงดอง แล้วก็ ซอสอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็น่าจะเป็น พริกไทยมั้ง แล้วก็ แล้วก็พริก หิวแล้วหิวแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดลองกินดูก่อนนะ เพราะว่า นี่มาแล้วน้องเขามาส่งแล้ว นี่
น้ำราดข้าวนะคะลูกค้าชิมก่อนนะคะ
ครับ ครับ อันนี้จะเป็นอะไรน้ำน้ำราดข้าวอ๋อน้ำราดข้าวเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าเนื้อเพื่อนๆเดี๋ยวมากินด้วยกันเพื่อนๆนะว่ารสชาติมันเป็นยังไง อันนี้เขาบอกน้ำราดนะเพื่อนๆนี่ข้าวหน้าเนื้อร้อยเก้าสิบบาทเพื่อนๆเดี๋ยวมาจัดกัน ช้อนก็ก็ซีลมาให้อย่างดีเลยนะ ชิมก่อนข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าเนื้อ <laughs> เพื่อนๆผ่านมาแถวพัฒนาการนะก็แวะมากิน ตะเกียบ หักตะเกียบเออ <laughs> แต่อันนี้เดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าให้ชิมก่อน ชิมน้ำซุป น้ำซุป อืมอร่อยเพื่อน อร่อยเลยเพื่อนๆน้ำซุปแม่งใช้ได้เลยเขาเรียกน้ำราดน้ำราด เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่ น้ำราด ตะเกียบผมว่าผมจะใช้ดีไม่ใช่ดีนี่น้ำราดเพื่อนๆนี่นะ มันข้นๆนะ ข้นๆนะ นี่เห็นปะข้นๆเลย น้ำราด เนื้อไหม เออ แล้วก็ เข้าปากผม โอ้โห น้ำมันออกจากเค็มๆนะหวานๆแต่รสกลิ่นเนื้อเนี่ยคือแบบว่ามาเลยเพื่อนๆนะ แล้วก็นี่ ข้าวหน้าเนื้อนะตะเกียบผมคงแม่งไม่ได้ใช้แล้วล่ะ วางตะเกียบไป เนี่ยตักนะแล้วก็ราด เออราดราดราด แล้วก็ ตักก่อน ตัก อ่ะ มันมีสาหร่ายด้วย เออเพื่อน ทุลักทุเลหน่อยนะเพื่อนนะ นี่นะ แล้วก็เพื่อน แล้วก็ ยัดเข้าปาก อืม อืม หอมอ่ะ อืม อืม อร่อยนะ เนื้อมันก็นุ่มๆเลยเนาะ โอ้ยกินลำบากเลยเพื่อน อยากถ่ายเพื่อนดูนะแต่กินลำบาก นี่นะมีคำนะ นี่นี่ แล้วก็ ตักใส่ปากเห็นไหมเห็นไหม ก็
เทมปุระนะคะ
อืมอืมอืม อืม เนื้อนุ่มเดียว อืม อืม อืมอืม อืม
เป็นบานาน่าเนื้อหนึ่งที่แล้วก็เทมปุระแล้วก็มาม่า
น้ำ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะ
อืมน้ำก็หอมนะโคตรหอมอ่ะหอมเนื้อ อืม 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 ตักราดเลยนะ ข้าวนะ เต็มเลยนะ อืมอืม ดูแบบ แล้วก็ เข้าปาก อืมอืมอืม อืม โคตรหอมอ่ะ ผมชอบเขามีสาหร่าย อืมอร่อยแต่ว่า สาหร่ายผมกินหมดไปแล้ว น้ำนะน้ำน้ำราดข้าวเขาไม่ราดมาให้แต่คุณมันแฉะ ถ้าเราต้องการอะไรเราก็ตักราดเอง อืม อืม ผมตักกล้องออก ผมอยากกินขิง อืม
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
อืม ขิงดอง ขิงดอง อืมใส่มันหน่อย อยากกินรสชาติมันเป็นยังไง แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ เหมือนกัน เดี๋ยวลองชิมดูหน่อย อุ้ย อืม เป็นซอสเปรี้ยวๆอ่ะ เป็นซอสญี่ปุ่นเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆเค็มๆ แต่ว่าผมก็ กินนี้ก่อน อื โคตรโดนอ่ะ ตะกล้องเหรอ อืม ชอบชอบน้ำราดเขา มันหอมเลย อืมอืม อืม เนื้อมันนุ่มเลย อ๋อ อันนี้อะไรกันไม่รู้ เดี๋ยวจะเจาะดูก่อน อ๋อพริกไทยพริกไทย อืม อะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นอะไรเนี่ยอยากเหยาะดูก่อน อ๋อเป็นพริกพริก ผมลองชิมดูซิเป็นไงบ้าง ตะเกียบผมไม่ได้ใช้ วางไว้ก่อน คำโตโตคำโตโต คำโตโต เฮ้ คำโตโต อืมอืมอืม อืม อร่อย เนื้อนุ่มแต่ว่าไม่ค่อยไม่ถือว่านุ่มมาก แต่ผมชอบน้ำราดเขาอะหอมอยู่ อร่อย อืม อืม อร่อย น้ำราดหอม อืม อืม น้องก็ยิ้ม แบบกินหน้าเลย โอเคนะร้อยเก้าสิบบาทไม่ถือว่าแพง อืมหมดใกล้หมดแล้ว แต่ชอบน้ำหน้าเขาหอมเลย อืม นี่คำสุดท้ายคำสุดท้าย คำสุดท้าย ให้เพื่อนๆดูเถอะอร่อยไม่อร่อยดูผมอาจจะกินไม่สุภาพเท่าไหร่นะผมมุมมาไปหน่อย เนี่ย <laughs> อร่อยไม่อร่อยดูแล้วกันนะครับ เนี่ย นะอืม ก็ยัดเข้าปาก อืมอืม อืม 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 อร่อย อืม อืม จ้ะ อืม เหลือ เราก็ไม่ให้มันเหลือเราจะซดไปเลย อืม หอมมาก อืม อ่า หอม ซดทุกหยด <laughs> อืมแล้วก็เนี่ย พอเพื่อนๆก็ ยังไงนะใครผ่านมาก็ลองดูนะใส่เนื้อแต่ว่ามันก็มีให้กินหลากหลายเพื่อนๆแต่ว่าผมกินแค่นี้ก็อิ่มละ ชาเขาก็รสชาติแบบว่าแบบชาจริงนะ ไม่ได้ refill นะ นะครับ
ชาเขียวเย็นค่ะ
อ๋อมันเป็น refill เหรอฮะอ๋อโทษทีเพื่อนๆมันเป็น refill ผมนึกว่ามันไม่ refill เพื่อนๆน้องเมื่อกี้เขาก็มาขอเติม โทษทีโทษที ถามว่าสี่สิบห้าบาทก็คุ้มนะ ก็ร้านนี้อย่างที่บอกครับมันไม่ได้มีเฉพาะว่าข้าวหน้าเนื้ออย่างเดียวนะเพื่อนมันก็มีทั้งข้าว มีเขาเรียกอะไร มีเส้นด้วยนะครับโซบะแล้วก็ มีเรื่องของมาแล้ว มีเรื่องของข้าว ข้าวอะไรวะข้าวแกงกะหรี่ด้วยเพื่อนๆแล้วก็อาหารเป็นเซตมีอะไรหลายอย่างเลยแต่ว่า ผมอะเลือกที่จะกินก็คือข้าวหน้าเนื้อก็เป็นขึ้นชื่อของร้านนะเก้าสิบบาทนะ ร้าน KINNIKU นะ KINNIKU พัฒนาการแล้วเพื่อนๆก็ลองแวะมา เป็นร้านอาหารที่โอเคเลยครับนะครับใครชอบสายเนื้อก็มาลองดูนะครับน้ำเนื้ออร่อยมากเนื้อนุ่มนะฮะมีหลายเมนูนะแวะกันมากินนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรครับคาใจนะฮะขับรถผ่านหลายรอบแล้วไม่รู้ว่าร้านเขาชื่ออะไรก็เลยแวะมากินนะก็เลยถือโอกาสมาถ่ายเพื่อนเพื่อนดูนะก็ยังไงคนที่เข้ามาดูผมนะผมชื่อจิ๊บนะจิ๊บมีสุขนะครับดังใจนะฮะก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะอย่างแรกเลยกดติดตามมันก่อนนะครับเพราะว่าทำไมต้องกดติดตามเพราะถ้ากดติดตามเนี่ยเวลาผมทำคลิปใหม่ๆไปเนี่ยมันก็จะเด้งไปหาเพื่อนๆนะว่าเฮ้ยคลิปใหม่ของจิ๊บมาแล้วนะครับนะฮะก็ยังไงเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับเพื่อนไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ